สวัสดีครับ เคยไหมครับกับวันที่แบบรู้สึกว่าหัวใจมันไม่ค่อยสงบ คือมันมีอะไรบางอย่างวนๆอยู่ในหัวตลอดเวลาเลย เหมือนมีเสียงกระซิบเบาๆที่คอยตั้งคำถามกับทุกเรื่อง จนเผลอแป๊บเดียวก็ รู้สึกเหนื่อยขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวเลยครับ เอกสารที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ พูดถึงความรู้สึกนี้ได้เข้าใจมากๆเลย เป้าหมายของเราวันนี้เลยไม่ใช่การมาบอกว่าทำยังไงให้เลิกกังวล เพราะเราต่างก็รู้ว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเนอะแต่เราจะมาสำรวจด้วยกันครับว่า เราจะอยู่กับความกังวลอย่างเข้าใจได้ยังไง โดยไม่ให้มันกลืนกินพลังใจของเราไปทั้งหมด
เป็นการเริ่มต้นที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าหลายครั้งเลยที่เรามักจะมองความกังวลเป็นเหมือน ศัตรูตัวร้ายที่ต้องกำจัดทิ้งให้ได้ แต่แนวทางที่เราจะคุยกันวันนี้กลับชวนให้เรามองในมุมกลับกัน โดยสิ้นเชิงเลยค่ะ คือมองว่าความกังวลจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นนกลไกตามธรรมชาติของสมองเรานี่เอง เพราะฉะนั้นหัวใจของเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ จริง ๆ แล้วก็คือการเปลี่ยนความสัมพันธ์ของเรากับความกังวลนี่แหละค่ะ ไม่ใช่การไปประกาศสงครามกับมัน
น่าสนใจมากครับคำว่าเปลี่ยนความสัมพันธ์ เพราะมันฟังดูอ่อนโยนกว่าการเอาชนะเยอะเลย งั้นเรามาเริ่มตรงจุดที่ว่าความกังวลเป็นกลไกธรรมชาติกันก่อนดีไหมครับ ในเอกสารเขาอธิบายไว้ว่า จริง ๆ แล้วความกังวลมันก็คือ ระบบป้องกันตัวเองของสมองที่ถูกออกแบบมาให้คอยคิดล่วงหน้า เพื่อความอยู่รอด เหมือนมีรปภส่วนตัวคอยสอดส่อง ว่าจะมีอะไรอันตรายเกิดขึ้นไหม
ใช่เลยค่ะ เป็นรปภที่ขยันมากด้วยนะคะ แต่ปัญหานิดหน่อยของรปภคนนี้ก็คือ เขาแยกไม่ค่อยออกระหว่างอันตรายที่เกิดขึ้นจริงตรงหน้า อย่างเช่น มีรถกำลังจะวิ่งมาชนเรา กับความคิดถึงอันตรายที่ยังไม่เกิดขึ้น ซึ่งมันเป็นแค่ภาพในหัวของเรา สมองมันตอบสนองต่อทั้งสองอย่างนี้เหมือนกันเป๊ะเลยค่ะ คือการเปิดไซเรนเตือนภัย
โห นึกภาพออกเลยครับ แล้วไอ้ไซเรนที่ว่าเนี่ย มันมักจะมาในรูปแบบของความคิดที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า ถ้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถ้า
อย่างที่ในข้อมูลยกตัวอย่างมา ถ้าพรุ่งนี้ present งานแล้วพลาดล่ะ
อืม
ไม่เป็นอย่างที่เราฝันไว้ล่ะ คือมันวนอยู่ในหัวซ้ำๆเหมือนเปิดเทปค้างไว้เลย
นั่นแหละค่ะ คือรูปแบบของมันเลย และตรงนี้มีประโยคนึงที่ทรงพลังมาก ๆ ที่สรุปหัวใจของเรื่องนี้ไว้ นั่นก็คือความกังวลคือความคิดไม่ใช่ความจริง การตระหนักรู้ถึงความแตกต่างระหว่างสองสิ่งนี้ได้ คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ มันเหมือนการที่เราก้าวถอยหลังออกมาหนึ่งก้าวแล้วมองเห็นว่า อ๋อ นี่มันเป็นแค่เสียงจากเทปที่กำลังเล่นอยู่ ไม่ใช่เหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นจริงในตอนนี้
จริงด้วยครับ พอเราเห็นว่ามันเป็นแค่ความคิด สิ่งที่ตามมาทันทีเลยคือ อยากจะหยุดมันให้ได้ ซึ่งผมว่าหลายคนน่าจะเคยเจอประสบการณ์แบบนี้นะครับ คือยิ่งบอกตัวเองว่าอย่าคิด หยุดคิดเรื่องนี้ได้แล้ว สมองมันกลับยิ่งคิดหนักกว่าเดิมซะอีก เหมือนมีคนมาบอกว่า ห้ามคิดถึงช้างสีชมพู ในหัวเราก็จะมีแต่ภาพช้างสีชมพูเต็มไปหมดเลย
ใช่เลยค่ะ ปรากฏการณ์นั้นในทางจิตวิทยามีชื่อเรียกเฉพาะเลยนะคะว่า paradoxical effect หรือผลกระทบย้อนแย้ง ภาพที่ชัดมากสำหรับปรากฏการณ์นี้ คือการพยายามกดลูกบอลชายหาดให้จมน้ำเลยค่ะ ยิ่งเราออกแรงกด มันก็ยิ่งมีแรงดีดกลับขึ้นมาแรงกว่าเก่า ความคิดก็เหมือนกัน ยิ่งเราพยายามสู้ พยายามกดมันไว้ มันก็จะยิ่งผุดขึ้นมาในหัวเราบ่อยขึ้นและรุนแรงขึ้น
โอ้โห นี่มันคือกับดักทางจิตวิทยาที่เราตกลงไปโดยไม่รู้ตัวเลยสินะครับ เราคิดว่าเรากำลังแก้ปัญหา แต่จริง ๆ เรากำลังทำให้อาการมันแย่ลงไปอีก มิน่าล่ะครับ เวลาที่เราพยายามสู้กับความกังวล เราถึงได้รู้สึกเหนื่อยและท้อใจเป็นพิเศษ
ถูกต้องเลยค่ะ เพราะมันคือการสู้รบที่ไม่จำเป็นและไม่มีวันชนะ ดังนั้นทางออกที่งานวิจัยพวกนี้ชี้ให้เห็น จึงไม่ใช่การเอาชนะความคิด แต่เป็นการเปลี่ยนท่าทีใหม่ทั้งหมด คือการเปลี่ยนความสัมพันธ์กับมัน เลิกผลักไส เลิกต่อสู้ แล้วหันมาเรียนรู้ที่จะสังเกตการมันอย่างเป็นมิตรมากขึ้น
ฟังดูเหมือนเป็นการเปลี่ยนจากการต่อสู้มาเป็นการเจรจาสันติภาพเลยนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนความสัมพันธ์ที่ว่านี้ มันไม่ใช่เรื่องนามธรรมลอยๆ เลย เพราะในเอกสารมีเครื่องมือที่จับต้องได้ และนำไปใช้ได้จริงมาให้ถึง 3 วิธีด้วยกัน ผมว่าเรามาลงรายละเอียดกันทีละวิธีดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ มาเริ่มกันเลย
วิธีแรกที่ในข้อมูลพูดถึงนี่น่าสนใจมากครับ คือการตั้งชื่อให้กับความกังวล ตอนแรกที่ผมอ่านก็แอบสงสัยนะครับว่า มันจะช่วยได้จริงหรอ มันดูเหมือนเป็นเรื่องเล่น ๆ ไปหน่อยไหมครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ หลายคนก็รู้สึกแบบนั้นในตอนแรก แต่เบื้องหลังของมันลึกซึ้งกว่าที่คิดนะคะ หัวใจของเทคนิคนี้คือการสร้างระยะห่าง ระหว่างตัวเรากับความกังวลนั้นๆ ค่ะ ปกติเวลาเรากังวล เราจะพูดว่า ฉันเป็นคนขี้กังวล หรือฉันกังวลมาก ซึ่งมันคือการที่เราเอาตัวตนของเราไปหลอมรวมเป็นเนื้อเดียวกับความกังวลนั้นไปแล้ว
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับว่าความกังวลมันคือตัวตนของเราไปเลย
ใช่ค่ะ แต่พอเราลองตั้งชื่อให้มัน เช่น เรียกว่า นายคิดมาก หรือคุณหญิงวนเวียน หรืออะไรก็ได้ที่เราอยากจะเรียก และพอความรู้สึกนั้นเกิดขึ้น เราก็เปลี่ยนประโยคในหัวใหม่เป็น เอ้า นายคิดมากมาเยี่ยมอีกแล้ว หรือคุณหญิงวนเวียนแวะมาทักทาย เห็นความแตกต่างไหมคะ ทันทีที่เราทำแบบนี้สถานะของเราจะเปลี่ยนไปเลย จากเดิมที่เป็นเหยื่อของความกังวล เราจะกลายเป็นผู้สังเกตการณ์ที่มีสติรู้ทัน
มันเปลี่ยนจากฉันคือความกังวลมาเป็น
ฉันกำลังมองเห็นความกังวล
ใช่ครับ ฉันกำลังมองเห็นความกังวล พอมองเห็นมันเป็นแค่แขกที่มาเยี่ยม เราก็มีอำนาจเลือกได้ว่าจะต้อนรับขับสู้มันยังไง จะชงชาให้ดื่ม หรือจะแค่พยักหน้าให้แล้วปล่อยให้มันผ่านไปอย่างนั้นเอง
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ มันคือการดึงอำนาจกลับมาที่เรา ทำให้ความคิดนั้นเป็นเพียงปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นและดับไป ไม่ใช่ตัวตนทั้งหมดของเรา แค่เทคนิคง่ายๆ แบบนี้ก็ช่วยลดพลังของความกังวลลงไปได้เยอะมากแล้วค่ะ
ง่ายมากเลยนะครับ อย่างเช่น ตอนนี้มีอันตรายเกิดขึ้นจริงไหม หรือมันเป็นแค่ภาพในหัวของเรา
ความเรียบง่ายเนี่ยแหละค่ะ คือพลังของมัน เพราะโดยธรรมชาติแล้ว ความกังวลมีนิสัยชอบลักพาตัวเราไปสู่อนาคตที่ยังมาไม่ถึงเสมอ
มันจะพาเราไปอยู่ในโลกของถ้าที่เราคุยกันตอนแรก
แต่คำถามเหล่านี้ทำหน้าที่เหมือนสมอเรือ ที่คอยดึงเรากลับมาจอดเทียบท่าที่ปัจจุบันขณะ
เหมือนเป็นการเช็คความจริงกับตัวเองเบาๆสินะครับ และมีอีกคำถามหนึ่งที่ผมว่าทรงพลังมาก คือ ในตอนนี้มีอะไรบ้างที่ฉันควบคุมได้ ขอแค่หนึ่งอย่างก็พอ คำถามนี้มันเปลี่ยนโฟกัสจากการวนเวียนอยู่กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ มาสู่การลงมือทำสิ่งเล็ก ๆ ที่อยู่ตรงหน้าได้ทันทีเลย
ใช่ค่ะ มันอาจจะเป็นแค่การลุกไปชงชาอุ่นๆดื่ม การจัดของบนโต๊ะให้เป็นระเบียบ หรือแม้แต่การลูบแขนตัวเองเบาๆ การกลับมาอยู่กับการกระทำเล็กๆ ในปัจจุบันนี้แหละ คือการกลับมาสู่พื้นที่ปลอดภัยของใจเราเอง เพราะอย่างที่ในเอกสารใช้คำไว้อย่างสวยงามว่า ความสงบอยู่ที่ปัจจุบันเสมอ อนาคตมันน่ากลัวเพราะเราควบคุมไม่ได้ แต่ปัจจุบันขณะคือที่ที่เรามีอำนาจเต็มที่ที่สุด
พอเราดึงใจกลับมาอยู่กับปัจจุบันได้แล้ว ผมถึงกับอ๋อเลยครับกับเทคนิคที่ 3 คือที่ผ่านมาเราพยายามใช้หัวสู้กับหัวมาตลอด แต่ในข้อมูลนี้ชี้ให้เห็นเลยว่า เราลืมเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดไป นั่นคือร่างกายของเราเอง
ใช่แล้วค่ะ หลายครั้งเราลืมไปว่าใจกับกายมันเชื่อมโยงกันอย่างแนบแน่น ความกังวลไม่ได้อยู่แค่ในความคิด แต่มันแสดงอาการออกมาทางร่างกายชัดเจนมาก ทั้งหัวใจที่เต้นเร็วขึ้น มือที่เย็นเฉียบ หรือลมหายใจที่ตื้นและติดขัด
ซึ่งวิธีที่ 3 ที่เขาแนะนำก็คือการใช้ร่างกายช่วยใจ โดยเฉพาะการใช้ลมหายใจนี่เองครับ เทคนิคที่แนะนำก็ดูทำตามได้ไม่ยากเลย คือหายใจเข้าช้าๆ 4 วินาที กลั้นหายใจไว้ 2 วินาที แล้วค่อยๆ ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆ 6 วินาที
ที่สำคัญคือการหายใจออกให้ยาวกว่าหายใจเข้านะคะ กลไกเบื้องหลังเรื่องนี้ที่อธิบายไว้ก็น่าสนใจมากค่ะ การหายใจออกช้าๆ ยาวๆ แบบนี้ เป็นการกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทติก ซึ่งเป็นระบบที่ทำให้ร่างกายเข้าสู่โหมด พักและผ่อนคลายหรือ rest and digest มันเหมือนกับการที่เราจงใจส่งสัญญาณจากร่างกายกลับขึ้นไปบอกสมองว่า เฮ้ ทุกอย่างโอเคนะ เราปลอดภัยแล้ว ไม่ต้องเปิดไซเรนเตือนภัยแล้ว
เหมือนเป็นการแฮกระบบของร่างกายเพื่อไปบอกสมองเลยนะครับ และที่น่าทึ่งคือ เขาบอกว่าทำแบบนี้แค่ 1-2 นาที ก็สามารถช่วยให้ระบบประสาทของเราสงบลงได้แล้ว ไม่ต้องใช้เวลานานเลย
ใช่ค่ะ มันเป็นเครื่องมือที่เราพกติดตัวไปได้ทุกที่และใช้ได้ทันทีเลย เวลาที่ความคิดในหัวมันฟุ้งซ่าน จนเราไม่สามารถใช้เหตุผลไปคุยกับมันได้ การเริ่มต้นจากการดูแลร่างกายก่อน กลับเป็นทางลัดที่ช่วยให้ใจสงบลงได้ง่ายกว่า
เอาล่ะครับ พอเราได้เรียนรู้ธรรมชาติของความกังวล เข้าใจกับดักของสมอง และมีเครื่องมือ 3 อย่างติดตัวไว้แล้ว ทั้งการตั้งชื่อ การถามคำถาม และการใช้ลมหายใจ
ทั้งหมดนี้มันนำเราไปสู่บทสรุปที่ลึกซึ้งอะไรบ้างครับ
มันนำเราไปสู่หัวใจที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ ซึ่งเป็นประเด็นที่ลึกซึ้งมาก นั่นคือสิ่งที่มักจะทำให้เราเจ็บปวดมากกว่าตัวความกังวลเอง ก็คือการตำหนิและตัดสินตัวเองที่รู้สึกกังวล มันเหมือนเป็นลูกศรดอกที่สองที่เรายิงซ้ำเข้าไปที่ใจตัวเอง
ผมนึกภาพออกเลยครับ นอกจากจะกังวลเรื่องงานแล้ว ยังต้องมานั่งกังวลสอนไปอีกชั้นว่า ทำไมเราต้องเป็นคนคิดมากแบบนี้ด้วยนะ ทำไมเราไม่เข้มแข็งเหมือนคนอื่นเขา เสียงวิจารณ์ตัวเองนี่แหละครับ ที่ทำให้ทุกอย่างมันหนักหนาสาหัสขึ้นมาจริง
เรื่องนี้ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญขึ้นมาว่า แล้วเราจะเปลี่ยนบทสนทนาภายในใจของเราได้ยังไง ซึ่งในเอกสารให้ตัวอย่างการเปลี่ยนความคิดที่ชัดเจนและอ่อนโยนมากเลยค่ะ จากเดิมที่เราอาจจะดุว่าตัวเองว่า ฉันมันอ่อนแอจริงๆ ทำไมถึงคิดมากไม่เลิกแบบนี้นะ ลองเปลี่ยนใหม่ หายใจลึกๆ และพูดกับตัวเองเบาๆว่า ไม่เป็นไรนะ ที่รู้สึกแบบนี้ ก็เพราะฉันแค่กำลังพยายามปกป้องตัวเองในแบบที่ฉันรู้จัก
โห แค่เปลี่ยนประโยคความรู้สึกที่มีต่อตัวเองมันเปลี่ยนไปคนละเรื่องเลยนะครับ ประโยคหลังมันมีความเข้าอกเข้าใจและการยอมรับตัวเองอยู่ในนั้น มันไม่ได้ตัดสินว่าการกังวลเป็นเรื่องผิดหรือถูก แต่มองว่ามันเป็นความพยายามอย่างหนึ่งของเรา
ใช่ค่ะ มันคือการเปลี่ยนจากเสียงของผู้พิพากษาที่คอยตัดสิน มาเป็นเสียงของเพื่อนที่เข้าอกเข้าใจ และในท้ายที่สุดแล้ว ความอ่อนโยนกับตัวเอง คือยาที่ดีที่สุดของใจที่กังวล เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราหยุดสู้กับตัวเอง ความกังวลที่เคยดูเป็นปีศาจตัวใหญ่ มันก็จะค่อยๆเล็กลง และสงบลงไปพร้อมกับเราค่ะ
งั้นถ้าจะให้สรุปรวมยอดการเดินทางที่เราสำรวจกันในวันนี้ ก็อาจจะพูดได้ว่า การรับมือกับความกังวลมันไม่ใช่การพยายามลบไฟล์ที่ไม่ต้องการทิ้ง แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะเปิดไฟล์นั้นอ่านอย่างเข้าใจ เริ่มจากการยอมรับว่ามันคือระบบเตือนภัยของสมองเรา แล้วก็เลิกสู้กับมัน ซึ่งมีแต่จะทำให้เสียงดังขึ้น แต่ให้ลองเปลี่ยนความสัมพันธ์ด้วยเครื่องมือง่ายๆ อย่างการตั้งชื่อให้มันเพื่อสร้างระยะห่าง ใช้คำถามเพื่อดึงตัวเองกลับมาอยู่กับปัจจุบันที่ปลอดภัย และใช้ลมหายใจเพื่อส่งสัญญาณความสงบจากกายไปสู่ใจ
และที่สำคัญที่สุดที่เป็นเหมือนร่มคันใหญ่ที่คอยโอบอุ้มทุกกระบวนการไว้ ก็คือความเมตตาต่อตนเอง การอนุญาตให้ตัวเองรู้สึกกังวลได้ โดยไม่ต้องตัดสินซ้ำเติม ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้เข้ากับภาพที่ใหญ่ขึ้นนะคะ จะเห็นว่านี่ไม่ใช่การแก้ไขปัญหาระยะสั้นแบบฉาบฉวย แต่มันคือการฝึกฝนทักษะการเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดให้กับตัวเองในระยะยาวเลยค่ะ
ผมชอบข้อความหนึ่งในตอนท้ายของเอกสารมากเลยครับ เขาบอกว่าการที่เรากังวลไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอหรือผิดปกติ แต่มันแค่แปลว่า เราเป็นมนุษย์ที่มีหัวใจ มีความหวังและกลัวที่ต้องเสียมันไป มันเป็นเครื่องยืนยันความเป็นมนุษย์ของเรานี่เอง
เป็นมุมมองที่สวยงามมากเลยค่ะ มันทำให้ความกังวลไม่ใช่สิ่งที่น่ารังเกียจอีกต่อไป แต่เป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์การมีชีวิตอยู่
ใช่เลยครับ และมีคำแนะนำที่อ่อนโยนมาก ๆ ฝากไว้ด้วยว่า ถ้าหลังจากที่ได้สำรวจเรื่องราวทั้งหมดนี้แล้ว ยังรู้สึกกังวลอยู่ก็ไม่เป็นไรเลย ไม่เป็นไรจริง ๆ คืนนี้ไม่จำเป็นต้องแก้ไขทุกอย่างให้ได้ ไม่จำเป็นต้องหายกังวลในทันที แค่ได้กลับมาอยู่กับลมหายใจของตัวเองตรงนี้ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมและเพียงพอแล้ว
และจากประโยคที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่ว่าเรากำลังปกป้องตัวเองในแบบที่เรารู้จัก ประโยคนี้ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจให้เราได้ไปสำรวจต่อยอดกันได้ นั่นคือ ในเมื่อนี่คือวิธีปกป้องตัวเองแบบเดิมที่เราคุ้นเคย แล้วจะมีวิธีปกป้องตัวเองแบบใหม่ที่อ่อนโยนและสร้างสรรค์กว่าเดิมแบบไหนอีกบ้าง ที่เราสามารถเริ่มเรียนรู้และฝึกฝนได้นับจากนี้เป็นต้นไป มันอาจจะเป็นการเริ่มต้นสิ่งเล็ก ๆ ที่เราไม่เคยทำแต่เป็นสิ่งที่จะช่วยให้ใจของเราสงบและเติบโตขึ้นได้ในระยะยาวค่ะ
เป็นคำถามปิดท้ายที่ชวนให้เราเดินทางต่อได้อย่างมีความหวังมากเลยครับ ขอบคุณที่ร่วมกันดูแลหัวใจด้วยการสำรวจเรื่องนี้ไปด้วยกันจนจบนะครับ
ยินดีเสมอค่ะ สวัสดีค่ะ